เห็นไหมกินดีๆก็กินได้
โตแล้วนะนี่ลิน เรื่องอื่นโตหมดเรื่องกินยาอย่ามาทำเป็นเด็กนะ
เห็นไหมคะกินดีๆก็กินได้ใช่ไหมทำไมต้องรอคุณพ่อดุก่อน อ่ะกินน้ำเข้าไปค่ะ กินน้ำเข้าไปค่ะ เห็นไหมทำเองดีๆทุกอย่างทำได้หมด ทำเข้าไปกินดีๆ
แม่ช่วยอะค่ะ
ไม่ต้องค่ะคุณแม่ช่วยอะไร
แม่ช่วยพ่อเนี่ย
คุณแม่ช่วยอะไรไม่ได้เลย เพราะว่าคุณพ่อดุแล้วคุณแม่ช่วยอะไรไม่ได้แม่บอกแล้วไงคะเวลาแม่พูดดีๆทั้งวันณิรินไม่เชื่อคุณพ่อดุดีหนึ่งจบ คุณพ่อก็ตามใจหนูทุกอย่าง แล้วเนี่ยมาเกเรมางองแงเรื่องแค่เนี้ย เห็นไหมมันยากตรงไหนคะ มันยากไหมคะ ฉะนั้นเนี่ยแม่จะบอกให้นะคะ เวลาที่แม่บอกน้องเนี่ย น้องณิรินอย่าวิ่งไปตากฝนเพราะถ้าตากฝนแล้วเดี๋ยวเป็นหวัดเนี่ยต้องกินยาแล้วน้องก็ไม่ชอบใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ แล้วน้องทำไหมน้องทำตามที่แม่พูดไหมคะ ถึงเวลาน้องตากฝนไหม ไม่ออกไม่คายมาอย่างนี้นะคะถึงเวลาน้องตากฝนไหม ตากไหมคะ แล้วถึงเวลากินยาอย่ามีปัญหานะคะ
ค่ะ
เข้าใจไหมคะ
แม่ช่วยอะ
เดี๋ยวลงไปขอโทษคุณพ่อนะคะ เข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมลูก
ไม่ใจเลย ไม่กินด้วย
เอาแม่ช่วยอ่ะกินน้ำ
ทำไมไม่จะกิน
แม่กินน้ำเข้าไปจะไม่ขมอืม เนี่ย แค่นี้เองเด็กดี
ผมอะแม่
ยามันก็ต้องขมอ่ะเนี่ยเวลาน้องกินยาแล้วน้องก็จำเอาไว้นะ
แม่หมดยังเนี่ย
หมดแล้วค่ะจำเอาไว้ว่าเวลาแม่พูดอะไรอย่าตากฝน รอคุณแม่ไม่เถียงไม่ดื้อเนี่ยแล้วผลของการตากฝนแล้วมันเป็นยังไง
ให้แม่หยิบให้ดูว่าสลิงมันหมดยัง
หมดไหมคะ
ไม่หมด
หมดไหมคะ ดื้อไหมคะวันหลัง
ไม่ดื้อหรอก
เชื่อฟังไหมคะ
แม่
อยากได้อะไรคุณพ่อคุณแม่ตามใจทุกอย่างใช่ไหมคะ ใช่ไหม ใช่ไหมคะ แล้วเรื่องแค่เนี้ยสำนึกผิดหรือยังคะ สำนึกไหม
มึงปิดแล้วป่าแม่
สำนึกผิดแล้วต้องทำยังไง ทำยังไงคะ
ขอโทษ
ถึงเวลารอบเย็นเนี่ยต้องทานยากินดีๆนะคะ เข้าใจไหมที่คุณพ่อเขาโกรธเรามากแล้วนะ เข้าใจไหมคุณแม่ช่วยไม่ได้นะคะ
เหมือนอารมณ์ที่คุณพ่อเขาโกรธเขาเหรอ
ใช่เหมือนในแอโร่อะค่ะ อ้าวทานน้ำเข้าไปเยอะ
เนี่ย ทำไมเขาโกรธแม่
ๆก็เพราะลูกดื้อไงคะ หืม ลูกดื้อไงคะ ป่ะเดี๋ยวลงไปขอโทษคุณพ่อโอเคไหม โอเคไหม หืม โอเค ถ้าวันนี้คุณแม่บอกว่าฝนตกห้ามตากฝนรอคุณแม่ก่อนเชื่อฟังไหมคะ คุณแม่บอกว่าอากาศมันหนาวต้องใส่เสื้อหนาวห้ามถอดออกจะเชื่อไหมคะ
เชื่อค่ะ
เชื่อไหมคะ เชื่อไหมคะ สัญญา สัญญา ยังไงคะ
หนูจะไม่ทำอีกเลย
ฮะ
หนูจะไม่ทำอีกแล้วค่ะแม่
น่ารักมาก เก่งคุณแม่รัก คุณแม่รัก คุณแม่รักนะ คุณแม่รักโอเค เด็กดีลูกรักลูกรักลูกรักโอเค นะคะ
แม่คะ
ขา เอาอะไรคะ
แม่ป้อนนะ
อ่ะหนูกินยาเสร็จดีๆแล้วเดี๋ยวไปเล่นสลามกันโอเคคุณแม่ให้รางวัล
แม่หนูอยากเอาสลามแบบเป็นสีสีขาว
โอเคเดี๋ยวให้คุณพ่อทำให้โอเคไหมคะ นะลงไปขอโทษคุณพ่อดีๆ
เย็นน่ะแม่
เย็นใช่ไหมลงไปขอโทษคุณพ่อดีๆแล้วคุณพ่อเล่นกับหนูโอเคไหมคะ
ไอติมทำไมมันต้องเย็นน้ำทำไมมันต้องเย็นน่ะ
ก็ต้องเย็นสิคะ
แม่ แม่สีเหมือนกันเลย
อะไรนะคะ
สีขาวเหมือนกันเลย
โอเค
แม่ไปล้างตัว
อ่ะ อืมไปเอากระดาษทิชชู่มาปะค่ะแล้วเดี๋ยวมาเช็ดมาเช็ดที่น้องทำเลอะเอาไว้เองดีๆไปหยิบมาไปค่ะ เห็นไหมมันยากตรงไหนคะ มันยากไหมคะ ฉะนั้นเนี่ยแม่จะบอกให้นะคะ เวลาที่แม่บอกน้องเนี่ย น้องณิรินอย่าวิ่งไปตากฝน เพราะถ้าตากฝนแล้วเดี๋ยวเป็นหวัดเนี่ยต้องกินยาแล้วน้องก็ไม่ชอบใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ แล้วน้องทำไหม น้องทำตามที่แม่พูดไหมคะ ถึงเวลาน้องตากฝนไหม ไม่ออกไม่คายมาอย่างนี้นะคะถึงเวลาน้องตากฝนไหม ตากไหมคะ แล้วถึงเวลากินยาอย่ามีปัญหานะคะ เข้าใจไหมคะ
ไม่ช่วยอ่ะ
เดี๋ยวลงไปขอโทษคุณพ่อนะคะ เข้าใจไหมคะ ใช่ไหมคะ แล้วเรื่องแค่เนี้ยสำนึกผิดหรือยังคะ สำนึกไหม
มันปิดแล้วค่ะแม่
สำนึกผิดแล้วต้องทำยังไง ทำยังไงคะ
ขอโทษ
ถึงเวลารอบเย็นเนี่ยต้องทานยากินดีๆนะคะ เข้าใจไหมนี่คุณพ่อเขาโกรธเรามากแล้วนะ เข้าใจไหมคุณแม่ช่วยไม่ได้นะคะ
เหมือนอารมณ์ที่คุณพ่อเขาโกรธเขาเหรอ
ใช่เหมือนในแอโร่อะค่ะ อ้าวทานน้ำเข้าไปเยอะ
เนี่ย ทำไมเขาโกรธแม่
ๆก็เพราะลูกดื้อไงคะ หืม ลูกดื้อไงคะ ป่ะเดี๋ยวลงไปขอโทษคุณพ่อโอเคไหม อืมเห็นไหมกินดีๆก็กินได้
โตแล้วนะณิริน เรื่องอื่นโตหมดเรื่องกินยาอย่ามาทำเด็กไง
เห็นไหมคะกินดีๆก็กินได้ใช่ไหมทำไมต้องรอคุณพ่อดุก่อน อ่ะกินน้ำเข้าไปค่ะ กินน้ำเข้าไปค่ะ เห็นไหมทำเองดีๆทุกอย่างทำได้หมด ทำเข้าไปกินดีๆ
แม่ช่วยค่ะ
ไม่ต้องค่ะคุณแม่ช่วยอะไร
แม่ช่วยพ่อหน่อย
คุณแม่ช่วยอะไรไม่ได้เลย เพราะว่าคุณพ่อดุแล้วคุณแม่ช่วยอะไรไม่ได้แม่บอกแล้วไงคะเวลาแม่พูดดีๆทั้งวันณิรินไม่เชื่อคุณพ่อดุดีหนึ่งจบ คุณพ่อก็ตามใจหนูทุกอย่าง แล้วเนี่ยมาเกเรมางองแงเรื่องแค่เนี้ยเข้าใจไหมลูก
ไม่ใจเลย ไม่กินด้วย
เอาแม่ช่วยอ่ะกินน้ำ
ทำไมไม่จะกิน
แม่กินน้ำเข้าไปจะไม่ขมอืม เนี่ย แค่นี้เองเด็กดี
ผมมาแม่
ยามันก็ต้องขมอ่ะเนี่ยเวลาน้องกินยาแล้วน้องก็จำเอาไว้นะ
แม่หมดยังเนี่ย
หมดแล้วค่ะจำเอาไว้ว่าเวลาแม่พูดอะไรอย่าตากฝน รอคุณแม่ไม่เถียงไม่ดื้อเนี่ยแล้วผลของการตากฝนแล้วมันเป็นยังไง
แม่หยิบให้ดูว่าสลิงมันหมดยัง
หมดไหมคะ
ไม่หมด
หมดไหมคะ ดื้อไหมคะวันหลัง
ไม่ดื้อค่ะ
เชื่อฟังไหมคะ
แม่
อยากได้อะไรคุณพ่อคุณแม่ตามใจทุกอย่างใช่ไหมคะ ใช่ไหมโอเคไหม หืม โอเค ถ้าวันนี้คุณแม่บอกว่าฝนตกห้ามตากฝนรอคุณแม่ก่อนเชื่อฟังไหมคะ คุณแม่บอกว่าอากาศมันหนาวต้องใส่เสื้อหนาวห้ามถอดออกจะเชื่อไหมคะ
เชื่อค่ะ
เชื่อไหมคะ เชื่อไหมคะ สัญญา สัญญา ยังไงคะ
หนูจะไม่ทำอีกเลย
ฮะ
หนูจะไม่ทำอีกแล้วค่ะ